สวัสดีครับ อยู่กับ คิว คิว พี Shop เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กับ Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับผม ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเพื่อนๆ รถยังใหม่ๆอยู่นะครับ รถบ้านเดิมๆนะครับผม มาพร้อมกับสีดำนะครับ ระบบคอมไบเบรกนะครับ ยางหน้าหลังเปลี่ยนใหม่ของคาเมล นี่ดูรอบคันกันก่อน คันนี้สภาพนางฟ้านะครับ เอาไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รถอายุปีกว่านะครับผม ปี สองพันยี่สิบสาม มาเรามาดูเลขไมล์กัน ส่วนระบบกุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับ ไม้ไอติมยังอยู่ครบนะครับ เปิดเบาะฉุกเฉินหรือว่า บาร์โค้ดตัวนี้นะครับ เก็บไว้ให้ดี อย่าทำหายนะครับ เวลาเรากุญแจหาย เราใช้ตัวนี้เป็นตัวทำใหม่ ถ้าตัวนี้หายก็ยกชุดใหม่เลยนะครับ ดูเลขไมล์กัน เลขไมล์หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยกิโล ใหม่มาก เลขไมล์ก็น้อยนะครับ เรามาฟังเสียงกันนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนะ มันต้องกำเบรกซ้าย ระบบไฟครบ โฉมใหม่ล่าสุดนี้สวยนะครับ ทั้งไฟหน้าและไฟท้าย แอล อี ดี ดูไฟท้าย ใต้เบาะ กว้างนะครับ เอกสารคู่มืออะไรเรียบร้อยครบ เป็นรถซื้อสดมานะครับผม รถมือเดียว ไม่ใช่รถประมูลนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์กัน คันนี้นะครับผมย้ำกันอีกทีเป็น Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ รถอายุปีกว่า เอกสารครบโอน คันนี้เงินสดอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทนะครับ หรือว่าใครอยากผ่อนดาวน์รับรถ ศูนย์ บาท ส่งเพียงงวดละ พันสามร้อย กว่าบาท สี่สิบแปด งวดเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆ นี่ใครสนใจมีรถเก่ามีรถมาเทิร์นนะครับ หรือว่ามีรุ่นนี้อยากขาย ทักมาสอบถามกันได้เราให้ราคาสูงนะครับ สดผ่อนมีให้หมดนะครับผม รับซื้อเทิร์นทุกรุ่นนะครับ ใครสนใจโทรเข้ามาที่เบอร์ติดต่อ ศูนย์ หก ห้า สี่ หนึ่ง ห้า สาม สี่ หนึ่ง สาม หรือว่าถ้าเข้ามาในเพจ Facebook ภาษาอังกฤษ QP Shop เพจ Facebook ภาษาไทยเนตรมอเตอร์นะครับ สะดวกช่องทางไหนก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ